ลอง เอาพอบอกแน่นี่สรรพคุณนี่ดีจังไดนี่
เอา พี่น้องเด้อครับเออผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงไว้สามปีสี่ปีมันบ่ขึ้นสี่เดือนห้าเดือนมันบ่ขึ้นอย่าลืมใส่ซีเคฟอร์นิกตัวบ่ขึ้นกินแล้วก็ขึ้นตัวขึ้นแล้วกินแล้วขึ้นอีกคันไหนกินไปเรื่อยๆบำรุงโครงสร้างบำรุงน้ำนม
ครับ
ดีหลีสิบอกให้
ครับโอ้ย พอ พอเสียงเว้าเป็นคำเว้าแล้วบัดนี้ฟังล่ำลอง
เออ ฟังล่ำลองบัดเนี่ย เออมวนนี่หลี
นี่ละพ่อสิงเอ
เอ๋
ย
อ
บัดนี้นั่นสิขอแจ้งบอกข่าวพวกงูเลี้ยงงัวขาวเลี้ยงงัวดำดอนพอ อ่อมควายดำดอนพอ อ่อมหลายพันนั่นดอกต่างกัน
จำเอาเด้อ
สิให้ใหญ่ดีนั่น ต้องซีเคฟอร์ดมิกเด้อน้องพี
นี่เลย
มบอกพี่น้องทางเอฟซี ทางไล่สดทั่วลา มาฟังข่าสิว่าไป
จำเอาเด้อ
สรรพคุณนี้ได้สิบอกท่านให้ฟังดู พวกงัวควายพันหลูกินแล้วดีหลายล้น
โอ้
บำรุงขนทั้งกล้ามเนื้อ ขยายโตให้มัน ใหญ
ให้ได้แสนได้ล้านคือเพิ่นเด้อพี่น้อง
่
เอฟ ซี เอ้ย
บำรุงหำบำรุงไข่
โอ้
บำรุงน้ำเสื้อพร้อม
ลุงโอ้ ย ได้
บำรุงหำบำรุงไข่ขยายโตให้ใหญ่ พร้อม
เด้อ
ห้วย
ลืมก่อน
บำรุงหำบำรุงไข่
บำรุง
ขยายโตให้ใหญ่
ง่าย
ต้องฟอดมีทอนั้นพากันเสื่อมไปทดลองเด้อพี่น้องอย่าสุนานละเด้อแฟน โอ้ยนอนอละนาม
อิ
อาเต้ยมันวันให้พอสิงฟ้อนเบิ่งกันนะบัดนี้
อ้าว
โอ้ยท่านผู้ฟังจังว่าละท่านผู้ฟังเมื่อที่ลำทางสันลำทางสันหันทางเงาเจ้าทั้งลองลองของการลองแล้วการเตยแม่นจนมากันเหลียวเห็นหน้าเขามาคือกระดาษละพ่ออยากวาดรูปไว้เอาไปให้อีแม่แยงเจ้าผู้น้อยน้องแดงสิให้กะแต่งจะคือสิตาตีนสินมือแต่งเอาพระนางสอนขันจินบ่เป็นพี่ ขันกินบ่เป็นพี่เสงนายว่าสิป้อนขันนอนบ่หลับอีพอเสงแล้วว่าสิกอมหอมบ่หอมแล้วกะสิกลมดมเขาอยู่ยังขึ้นสอนในนานนวลนาและนานนวลนาฮักกันนาสัญญากันไว้ฮักกันนาสัญญากันไว้อย่าปาอย่าไล่กันเด้ออย่าปาอย่าไล่โอ้กันเด้อ
ว่าลำกาสิปอน
สอยพอสอย
อ่าอ่าสอยสอย เพิ่ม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 หมาคาบเกิบหมาบ้า หมาพากาหมาวอหมาคาบหมอหมาผีหมาคาบนี่หมาฉัน
เอา นี่ก็ว่าสอย
เออนี่ก็ว่าสอยเอาละครับพี่น้องเด้อครับเด้อกันต้องการอยากให้งัวขึ้นงัวมันบ่ขึ้นกินแล้วมันก็ขึ้นครับใส่ทีเคพอดนิกบัดนี้สมควรแล้วหมอลำศิลาเลิกหวังว่าพวกพี่น้องคงไปเยี่ยมยองยามกินข้าวน้ำเต้าเงี้ยนสะกอนกินข้าวปุ้นบุญแล้วจังหนีมือนี้สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ